สำนักงานขนส่งจังหวัดสระบุรี เป็นราชการส่วนภูมิภาคของกรมการขนส่งทางบก ตั้งอยู่ติดถนนมิตรภาพ ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ เลขที่ ห้าสิบแปด หมู่ หก ตำบลตลิ่งชัน อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี มีโครงสร้างองค์กรประกอบด้วย งานบริหารงานทั่วไป กลุ่มวิชาการขนส่ง ฝ่ายทะเบียนรถ ฝ่ายใบอนุญาตขับรถ ฝ่ายตรวจสภาพรถ และสาขาอำเภอบ้านหมอ มีเจ้าหน้าที่รวมทั้งหมด เจ็ดสิบสาม คน ซึ่งในส่วนของการขับเคลื่อนการดำเนินงานของศูนย์ราชการสะดวก เราได้คำนึงถึงความต้องการ และความคาดหวังของประชาชนเป็นสำคัญ เราจึงได้ทำการสำรวจ และพัฒนาทางด้านกายภาพและคุณภาพ เพื่อให้เกิดงานบริการที่ดีที่สุด และประชาชนเกิดความพึงพอใจสูงสุด ด้านกายภาพ สำนักงานขนส่งจังหวัดสระบุรี เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เว้นวันหยุดราชการ เปิดทำการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที และให้บริการโดยไม่พักเที่ยง นอกจากนี้ บริการด้านใบอนุญาตขับรถ ยังเปิดให้บริการก่อนเวลาทำการ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา และบริการเลื่อนล้อต่อภาษี Drive to for Tax เปิดบริการตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกด้วยรถส่วนตัว รถโดยสารสาธารณะ และรถจักรยานยนต์รับจ้าง เมื่อมาถึงจะมีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางตำแหน่งในการเข้าถึงจุดบริการต่างๆได้อย่างชัดเจน มีการออกแบบผังงานและระบบการให้บริการโดยมีจุดแรกรับ คือจุดประชาสัมพันธ์ จะมีเจ้าหน้าที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการคัดกรองเอกสาร และให้คำแนะนำในการรับบริการ เพื่อเพิ่มความรวดเร็วในการให้บริการและมีการจัดระบบคิวเพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรม มีการกำหนดผู้รับผิดชอบ และสามารถประเมินความพึงพอใจเจ้าหน้าที่ณจุดบริการ พื้นที่ให้บริการมีการจัดพื้นที่และจัดวางเอกสารให้สะดวกต่อการเอื้อมจับ มีแสงสว่างเพียงพอทั้งอาคาร ไม่เป็นอุปสรรคต่อการให้บริการประชาชน มีการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ ได้แก่ การบริการข้อมูลข่าวสาร การเพิ่มพื้นที่จอดรถด้านหลัง เก้าอี้ที่พักคอย จุดบริการน้ำดื่ม สัญญาณ ไวไฟ ในจุดสำคัญหรืออันตราย มีการออกแบบให้สามารถมองเห็นได้ชัดเจน เช่น ระวังพื้นต่างระดับ ป้ายเตือนเขตอันตรายบริเวณฝ่ายตรวจสภาพรถ มีห้องน้ำที่สะดวกถูกสุขลักษณะ มีโถสุขภัณฑ์แบบชักโครก มีห้องน้ำคนพิการตามมาตรฐาน มีประตูเลื่อน ราวจับ มีถังขยะเคลื่อนที่ มีปุ่มกดสัญญาณฉุกเฉินขอความช่วยเหลือ มีสัญญาณเสียงเพื่อให้ได้รับความช่วยเหลือตลอดเวลา มีการจัดพื้นที่สูบบุหรี่เป็นการเฉพาะในที่ที่เหมาะสม ติดป้ายพื้นที่ไว้อย่างชัดเจน ด้านคุณภาพ คุณภาพด้านสถานที่ มีการจัดภูมิทัศน์ให้เอื้อต่อการพักผ่อนของประชาชน ผู้มารับบริการ และคำนึงถึงกลุ่มเปราะบาง โดยมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ แก่ผู้พิการ ได้แก่ ที่จอดรถคนพิการ ทางลาด ประตูสำหรับผู้พิการ ห้องน้ำผู้พิการ ปุ่มกดสัญญาณฉุกเฉินเพื่อขอความช่วยเหลือ และมีเคาน์เตอร์พิเศษสำหรับคนพิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุโดยเฉพาะ มีการจัดการคัดแยกขยะ โดยกำหนดจุดทิ้งขยะแยกถังสีต่างๆ ส่งเสริมแนวคิดลดขยะให้เป็นศูนย์ รวมทั้งมีกิจกรรมรณรงค์การใช้ถุงผ้า และการใช้แก้วน้ำส่วนตัว เพื่อลดขยะพลาสติก มีการกำหนดมาตรการและแนวทางการลดการใช้พลังงาน และยังให้ความสำคัญกับการจัดการการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยติดตั้งหลังคาโซลาร์เซลล์ ในส่วนของอาคารสอบขับรถ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างต่อเนื่อง คุณภาพด้านบริการ สำนักงานขนส่งจังหวัดสระบุรี จัดให้มีงานบริการณศูนย์ราชการสะดวก ได้แก่ งานบริการตามภารกิจของหน่วยงาน งานบริการข้อมูลข่าวสาร โดยจัดตั้งศูนย์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อเป็นแหล่งบริการประชาชนในการสืบค้นข้อมูลข่าวสารต่างๆ การประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารผ่าน เฟซบุ๊ก สำนักงานขนส่งจังหวัดสระบุรี และบอร์ดประชาสัมพันธ์ ณ อาคารสำนักงาน งานด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์ มีช่องทางบริการรับเรื่องราวร้องทุกข์ เก้า ช่องทาง เช่น โทรศัพท์สายด่วน หนึ่งห้าแปดสี่ เว็บไซต์สำนักงาน เฟซบุ๊ก สำนักงาน ยื่นเรื่องร้องทุกข์ผ่านตู้แสดงความคิดเห็น เป็นต้น มีการจัดลำดับขั้นตอนการบริการ โดยแบ่งช่องให้บริการตามประเภทของงานไว้อย่างชัดเจน รวมถึงมีการแยกช่อง One Stop Service สำหรับให้บริการเกี่ยวกับการชำระภาษีประจำปี มีการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ คู่มือคำถามตอบ เอฟ เอ คิว และคู่มือสำหรับการจัดการข้อร้องเรียนสำหรับเจ้าหน้าที่ เพื่อใช้เป็นแนวทางการปฏิบัติงาน รวมทั้งจัดเก็บในรูปแบบออนไลน์ บนเว็บไซต์ศูนย์ข้อมูลข่าวสาร ปัจจุบันสำนักงานขนส่งจังหวัดสระบุรี ได้นำระบบ ดี แอล ที e-Transport License ซึ่งเป็นการยื่นคำขอใบอนุญาตประกอบการขนส่งไม่ประจำทางด้วยรถบรรทุก ผ่านแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ e-form โดยเมื่อลงทะเบียนแล้ว ระบบจะให้กดยินยอมการใช้ข้อมูลที่ผู้รับบริการเคยบันทึกไปแล้ว มาใช้ทุกครั้งเมื่อเข้าใช้งาน โดยไม่ต้องกรอกซ้ำ ซึ่งเป็นกระบวนการให้บริการแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ Fully Digital มีกลไกการรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียนของผู้รับบริการ รวมทั้งระบบการติดตามและแก้ไขปัญหาที่ชัดเจน โดยจัดให้มีช่องทางการรับเรื่องราวร้องทุกข์ มีขั้นตอนการจัดการข้อร้องเรียน กำหนดผู้รับผิดชอบวิธีการรับฟังจากประชาชน มีกล่องรับฟังความคิดเห็น เพื่อนำไปแก้ไขปรับปรุง และพัฒนาตามข้อเสนอแนะของประชาชนผู้ใช้บริการ มีการจัดทำแผนการติดตามผลการดำเนินการของศูนย์ราชการสะดวก โดยมีการแต่งตั้งคณะทำงานศูนย์ราชการสะดวก พร้อมทั้งมีการประเมินผลและทบทวนแก้ไขปัญหาข้อบกพร่องต่างๆ อย่างต่อเนื่อง มีการเชื่อมโยงข้อมูลกับหลายหน่วยงาน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริการ และทำให้ประชาชนได้รับบริการที่สะดวก รวดเร็ว แม่นยำ ลดความซ้ำซ้อน รวมถึงการใช้ทรัพยากรร่วมกันอย่างคุ้มค่า เช่น ระบบงานใบอนุญาตประกอบการขนส่งอิเล็กทรอนิกส์ ดี แอล ที e-Transport License การชำระภาษีรถประจำปี มีการเชื่อมโยงกับสถานตรวจสภาพรถเอกชน ใบอนุญาตขับรถ มีการเชื่อมโยงกับกรมการปกครอง คือข้อมูลทะเบียนราษฎร์และกรมราชทัณฑ์คือการตรวจสอบประวัติอาชญากร มีการปรับปรุง พัฒนา และกำหนดผู้รับผิดชอบ ในการดูแลรักษาระบบ คอลเซ็นเตอร์ และประกาศมาตรฐานการรับโทรศัพท์ของสำนักงานขนส่งจังหวัดสระบุรี เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติไปแนวทางเดียวกัน มีการกำหนดแผนการบริหารความต่อเนื่อง โดยมีการกำหนดแผนรองรับเหตุการณ์ต่างๆไว้ เป็นการเฉพาะ และประเมินผลกระทบต่อกระบวนงานบริการ เช่น จะส่งเจ้าหน้าที่เข้าร่วมการฝึกซ้อมแผนบริหารความต่อเนื่อง กรณีเกิดภาวะฉุกเฉิน จากเหตุอัคคีภัย และเรียนรู้วิธีการระงับเหตุ เพื่อกอบกู้สถานการณ์ประจำปี คุณภาพด้านบุคลากร มีการเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงานที่จำเป็นและทันสมัยให้กับเจ้าหน้าที่ เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถให้บริการได้อย่างถูกต้อง รวดเร็ว และมีจิตบริการ Service Mind มีการส่งเสริมเจ้าหน้าที่เข้ารับการอบรมถ่ายทอดเรียนรู้ของกรมการขนส่งทางบกเกี่ยวกับภารกิจงานที่สำคัญ ซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่สามารถแก้ไขและรับมือกับสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ คุณภาพด้านเทคโนโลยี สำนักงานขนส่งจังหวัดสระบุรี ยังได้ถือปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการดิจิทัล ระยะ ห้า ปี กรมการขนส่งทางบก มีการป้องกันความเสี่ยงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และความเสี่ยงด้านภัยคุกคามไซเบอร์ที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้ยังมีการกำหนดสิทธิเฉพาะบุคคลสำหรับการปฏิบัติงานด้วยระบบปฏิบัติการ เอ็ม ดี เอ็ม และกำหนดให้มีผู้ควบคุม หรือตรวจสอบระบบตามระเบียบกฎเกณฑ์ที่กรมการขนส่งทางบกกำหนด ด้านผลลัพธ์ สำนักงานขนส่งจังหวัดสระบุรี มีการสำรวจความพึงพอใจของประชาชนในการรับบริการ e-Survey ผ่าน Third Party มีผลการประเมินความพึงพอใจอยู่ที่ร้อยละเก้าสิบสาม หนึ่งในบริการที่อำนวยความสะดวกแก่ประชาชน สามารถเข้าถึงบริการได้หลายช่องทาง คือ บริการรับชำระภาษีรถประจำปี มีช่องทางเลื่อนล้อต่อภาษี Drive to for Tax มีมาตรการเชิงรุกร่วมกับจังหวัดสระบุรี ตามโครงการ หน่วยบำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน โดยการออกหน่วยเคลื่อนที่ให้บริการรับชำระภาษีตามอำเภอต่างๆ ภายในจังหวัดสระบุรี หรือชำระภาษีผ่านทางเว็บไซต์ e service dot d l t dot go dot t h หรือแอปพลิเคชัน ดี แอล ที Vehicle Tax เพื่ออำนวยความสะดวกประชาชนตามวิถี New Normal นอกจากนี้ได้ดำเนินโครงการจองคิวล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน ดี แอล ที Smart Queue หรือทางเว็บไซต์ จี อี ซี ซี ดอท ดี แอล ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช เพื่อลดความแออัดของผู้มาติดต่อราชการ และช่วยให้การบริหารจัดการระบบคิวมีประสิทธิภาพ ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว สามารถใช้บริการได้จากทุกที่ทุกเวลา สำนักงานขนส่งจังหวัดสระบุรี ยึดมั่นมาตรฐานบริการด้วยหัวใจ สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย